โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ วิธีออมเงินของคนเก็บเงินไม่เก่งค่ะ การเก็บออมเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะ ไม่ว่าใครก็ตามจะเป็นหนี้หรือไม่มีหนี้ ทุกคนก็ต้องเก็บออมนะคะ แล้วคนที่เก็บเงินไม่เก่งจะทำยังไงล่ะ ข้าวของก็ราคาแพง ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นทุกวัน สินค้าก็มีแต่จะขึ้นราคา แต่เงินเดือนไม่ค่อยจะขึ้นตามสักเท่าไหร่ สุดท้ายก็อาจจะต้องกู้หนี้ยืมสิน มีหนี้บัตรเครดิตพ่วงยาวเป็นวา เงินออมก็ไม่ต้องพูดถึงราคา จริงๆแล้วการออมเงินไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากนะคะ หรือจะเป็นเรื่องที่ยาก บางคนอาจจะบอกอย่างนั้น แต่จริงๆ ไม่ว่าเป็นใครนะคะ อย่างที่บอก เป็นหนี้หรือไม่มีหนี้ก็ควรจะออมเงินนะคะ ข้อสำคัญที่อยู่ที่ว่าเราต้องมีความตั้งใจจริงในการทำ อาจไม่ต้องทำเยอะก็ได้ค่ะ ขอให้ความตั้งใจสักนิดหนึ่ง เราลองมาดูนะคะ วิธีการออมเงินง่ายๆ ของคนที่เก็บเงินไม่เก่ง จะทำยังไง มีทั้งหมด เก้า วิธีด้วยกันนะคะ วิธีที่หนึ่ง ให้เก็บก่อนใช้ วิธีที่สอง ให้พกเงินจำนวนน้อยลง หรือจะจำกัดการเบิกเงินให้น้อยลงก็ได้นะคะ วิธีที่สาม งดการใช้บัตรเครดิต วิธีที่สี่ ให้เก็บแบงค์ห้าสิบ วิธีที่ห้า เปิดบัญชีเงินฝากประจำระยะยาว วิธีที่หก หยอดกระปุกออมสิน วิธีที่เจ็ด เอาชนะใจตัวเอง วิธีที่แปด ไม่ยึดติดของแบรนด์เนม และวิธีสุดท้าย วิธีที่เก้า ลดค่าใช้จ่าย เรามาดูนะคะว่าแต่ละวิธีมีเทคนิคอย่างไรบ้างนะคะ มาดูวิธีแรกกันก่อน เก็บก่อนใช้ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็มักจะต้องบอกว่า ถ้าเรามีรายได้ ก็ต้องหักค่าใช้จ่าย แล้วกลายเป็นเงินเก็บใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันถ้าเราทำแบบนั้นเราอาจจะไม่มีเงินเหลือเก็บนะคะ ดังนั้นพอเรามีรายได้ ก็เปลี่ยนวิธีใหม่ เราก็ตั้งใจว่าจะเก็บสักเท่าไหร่ดี วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่าย และก็เริ่มต้นได้ทุกคนเลยนะคะ ใครที่มีความตั้งใจจะออมเงิน ให้ใช้วิธีเก็บก่อนใช้ได้เลยค่ะ เห็นผลง่าย แต่สิ่งสำคัญก็คือจะต้องบังคับตัวเองให้ได้ ไม่ให้เอาเงินส่วนนี้ไปใช้เป็นอันขาดนะคะ วิธีการก็คือพอเงินเดือนออก เราก็แบ่งสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครสามารถทำได้ ของเงินเดือนเพื่อเป็นเงินออมทันทีเลยนะคะ อาจจะตัดเข้าอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือไม่ก็หยอดกระปุกในวิธีต่อไปจะพูดถึงนะคะ และเงินก้อนนี้ ก็จะเก็บไว้เพื่อการออมอย่างเดียวนะคะ ห้ามเอาออกมาใช้เด็ดขาด ส่วนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราตัดออมไปแล้ว ก็เป็นส่วนที่เหลือละค่ะ เราก็ต้องมีการแบ่งสัดส่วนนะคะว่า ส่วนไหนจะใช้จ่ายอะไรบ้าง จ่ายหนี้ จ่ายค่าใช้จ่ายรายเดือนต่างๆ รายจ่ายประจำวัน เหล่านี้นะคะ ก็จะสามารถทำให้เราออมเงินได้ ในการสร้างวินัยในการออมเงินแบบง่ายๆนะคะ มาดูวิธีที่สองกันนะคะ พกเงินน้อยลง หรือจำกัดการถอนเงินให้น้อยลง หากเราเป็นอีกคนหนึ่งที่มักจะใช้เงินเก่ง แล้วก็เก็บเงินไม่ค่อยเป็น เก็บเงินไม่ค่อยได้ มีเท่าไหร่ใช้หมด แบบนี้ถ้าเราพกเงินเยอะ ก็มีโอกาสนะคะ ว่าเราจะใช้เยอะ ดังนั้นเราก็คิดกลับเลยค่ะ ถ้าเราพกเงินน้อยละก็น่าจะได้ผลมั้งนะคะ วิธีการเขาก็บอกว่าให้เราพกเงินติดตัวจำนวนน้อยกว่าที่เราเคยพก อาจจะทำการคำนวณนิดนึงก็ได้นะคะ ว่าค่าใช้จ่ายรายวัน เราใช้เงินต่อสัปดาห์ประมาณสักเท่าไหร่ เราก็พกให้มันพอดีประมาณนั้น และก็คอยย้ำเตือนตัวเองว่า เงินที่เราต้องใช้นี่ ไม่ใช่เงินใช้วันนี้นะคะ เงินใช้ทั้งสัปดาห์ ไม่ควรจะใช้หมดในหนึ่งวัน แล้วก็ถอนเงินเป็นรายสัปดาห์แทน ที่จะถอนเป็นเงินทั้งหมด ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็น่าจะช่วยให้เราออมเงินได้นะคะ มาดูวิธีที่สามกัน งดใช้บัตรเครดิต จำกัดการใช้บัตรเครดิต เพื่อชำระค่าใช้จ่ายประจำเดือนเท่านั้น แทนที่จะใช้บัตรเครดิตในการซื้อสินค้า วิธีการก็ง่ายมากนะคะ ก็ใช้บัตรเครดิตเพื่อชำระค่าใช้จ่ายรายเดือน พวกค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าผ่อนสินเชื่อต่างๆ หรือถ้าต้องการจะซื้อของอะไรสักอย่างที่เป็นของชิ้นใหญ่ มีราคา ก็อาจจะเช่นพวกซื้อตู้เย็น เครื่องซักผ้าอะไรประมาณนี้นะคะ แบบนี้ก็ใช้บัตรเครดิต แล้วก็ไม่ควรใช้บัตรเครดิตในการช้อปปิ้งสินค้าที่มันฟุ่มเฟือย สินค้าจุกจิก เพราะแบบนั้นแล้วก็จะทำให้เราเผลอใช้บัตรเครดิตบ่อยมาก ทำให้มียอดจุกจิกเต็มไปหมด ยอดจุกจิกนี่แหละค่ะ มารวมๆกันแล้ว ถ้าเราทำบัญชีรายรับรายจ่าย เราจะเห็นยอดค่าใช้จ่ายที่เป็นประเภทเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ แบบไม่รู้ตัว พอรวมๆกันแล้ว โอ้โห ยอดเหล่านี้จ่ายไม่ไหวเอานะคะ อาจจะจ่ายได้แค่ขั้นต่ำ ทำให้เราเสียดอกเบี้ยตามมาอีก ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราควรใช้บัตรเครดิตให้น้อยลง และบัตรเครดิตที่เราใช้เราก็ควรจะจ่ายเต็มจำนวนนะคะ อย่าจ่ายเพียงแค่ขั้นต่ำ เพราะถ้าแบบนั้นก็ไม่ได้ช่วยเรื่องของการออมเลยนะคะ วิธีที่สี่ เก็บแบงค์ห้าสิบบาท เป็นวิธีการออมแบบหนึ่งที่เป็นเทคนิคง่ายๆ เราสามารถทำได้เลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่รับเงินมาเป็นแบงค์ห้าสิบบาท วิธีการก็คือได้แบงค์ห้าสิบบาทมาเมื่อไหร่ ก็เก็บเมื่อนั้นเลยนะคะ อาจจะเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ แล้วกลับบ้านก็ค่อยมาหยอดใส่กระปุก หรือกระป๋องอะไรก็ได้ที่เตรียมเอาไว้นะคะ พอครบระยะเวลาหนึ่ง อาจจะได้ยอดที่เราคิดว่าเป็นยอดจำนวนหนึ่ง แล้วเราก็นำก็นำเงินส่วนนี้ไปฝากธนาคาร แบบนี้ก็เรียกว่าเก็บแบบง่ายๆเลยนะคะ สมัยนี้แบงค์ห้าสิบบาท ก็เรียกได้ว่ายังเป็นแบงค์ที่ได้มาไม่บ่อยมากนะคะ คนใช้ก็ไม่ค่อยเยอะนะ คิดซะว่าเป็นของหายาก ต้องเก็บรักษาเอาไว้ พอถึงเดือนหนึ่งหรือสัก สองสาม เดือน ก็เอาไปฝากธนาคารสักทีหนึ่ง การออมแบบนี้ก็อาจจะได้หลักหมื่นเหมือนกันนะคะ อย่ามองว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆนะคะ วิธีที่ห้า เปิดบัญชีฝากประจำระยะยาว หากเราเป็นคนประเภท ใจอ่อนกับตัวเอง ไม่สามารถบังคับตัวเองให้เก็บออมเงินได้แล้วก็ แบบนี้ก็ใช้วิธีการบังคับเลยนะคะ บังคับให้ออมเงินในการเปิดบัญชีเงินฝากประจำระยะยาว อาจจะเป็น เริ่มที่ห้าปีก่อนก็ได้ แล้วค่อยๆขยับขยายออกมา ดูนานนะคะ แต่จริงๆห้าปีนี้ไม่นานเลยนะคะ เผลอๆเราจะเห็นเงินก้อนโตทีเดียว วิธีการก็ง่ายมากนะคะ เปิดบัญชีเงินฝากประจำ เริ่มต้นที่ฝากประจำเป็นเวลาห้าปี แล้วฝากเงินจำนวนเท่าๆกันในบัญชีนั้นทุกๆเดือน โดยการใช้ระบบตัดยอดเงินอัตโนมัติตามจำนวนที่เราตั้งเอาไว้ ตามระยะเวลาที่เราต้องการ แล้วนำเงินเข้าฝากบัญชีประจำทุกเดือน เพราะว่าบัญชีเงินฝากประจำเราจะไม่สามารถไปถอนเงินนั้นออกมาได้นะคะ จนกว่าจะครบระยะเวลาที่เขาตั้งให้ ตั้งเอาไว้นะคะ การตัด การตั้งให้มีการตัดโอน หรือการตัดเงิน การโอนเงินอัตโนมัติเนี่ยทำให้เราไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก ถึงเวลาก็ฝากเงินด้วยตัวเอง หรือจะโอนเงินด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องทำบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ แค่นี้เราก็จะเก็บเงินได้ทุกเดือนแล้วนะคะ เชื่อหรือไม่คะ การเก็บเงินกับระยะเวลานี้จะเห็นผลได้มากเลย ถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆ ระยะเวลาที่ยาวนานเพียงพอ เราจะเห็นยอดเงินก้อนโต อย่างน่า อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ พอเราเห็นเงินก้อนโตก้อนแรก จากที่เราเคยเก็บแค่หลักร้อย เป็นหลักพัน เป็นหลักหมื่น เป็นหลักแสน หรืออาจจะมากกว่านั้น สมองของเราจะเริ่มคิดต่อนะคะว่า เราควรจะนำเงินนี้ไปลงทุนอะไรที่ได้ผลตอบแทนที่มันมากกว่านี้ แต่ก็อย่าลืมนะคะ การลงทุนกับผลตอบแทนที่สูงขึ้นก็อาจต้องมีความเสี่ยง แล้วก็ควรต้องศึกษาหาความรู้ให้มากขึ้น วิธีที่หกนะคะ หยอดกระปุกออมสิน วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายๆมากนะคะ หยอดกระปุกออมสินดูแล้วเป็นเรื่องของเด็กๆนะคะ แต่บางคนหยอดกระปุกก็จริง แต่ก็ยังแอบไปแคะกระปุก เอามาใช้ตลอดเลยนะคะ แบบนี้เก็บให้นานเท่าไหร่นะคะ เก็บไปเก็บมาก็เหมือนไม่ได้เก็บอะค่ะ เพราะมันไม่อยู่ในกระปุก หยอดไปแล้วก็แอบไปเก็บใช้ เราควรจะมีเป้าหมายนะคะ ในการหยอดกระปุก เราควรจะทำเป็นกระปุกหลายใบก็ได้ ตามเทคนิคที่เราเคยพูดใน อี พี ก่อนหน้านี้ แบ่งเป็นกระปุกแต่ละประเภท แต่ละจุดประสงค์ แล้วเราก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกัน วิธีการแบบนี้ก็คือหากระปุกออมสินมาสักหลายๆใบ แล้วก็เขียนไว้นะคะว่ากระปุกใบที่หนึ่งต้องการจะเก็บเงินไว้เพื่อทำอะไร เช่น ไปเที่ยวสงกรานต์ ไปซื้อนาฬิกา ไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ไปซื้อแล็ปท็อปใหม่ แล้วก็แยกไปคนละกระปุกเลยนะคะ อย่าลืมว่าหนึ่งกระปุกไว้สำหรับการออมเงินด้วยนะคะ เรามีสำหรับยอดที่เราต้องการจะซื้อแล้ว ก็อย่าลืมกระปุกสำหรับเก็บออมเงินด้วยค่ะ อาจจะหยอดกระปุกวันละ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อกระปุก หยอดโดยแบ่งจากจำนวนเงินที่เราเหลือไปเหลือใช้จ่ายในแต่ละวันนะคะ หรือจะเป็นใช้จ่ายรายสัปดาห์ก็ได้ แล้วก็สะสมเงินไปเรื่อยๆ โดยแต่ละกระปุกก็จะมีวัตถุประสงค์ที่มันตามที่เราตั้งเอาไว้ แล้วก็หยอดไปเรื่อยๆ แบบนี้เราได้ประโยชน์นะคะ ได้ของที่เราต้องการด้วย แล้วก็ได้เงินในการเก็บออมด้วย วิธีที่เจ็ด เอาชนะใจตัวเอง สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการเก็บออมเงินก็คือ การคิดว่าการเอาชนะใจตัวเอง การไม่ซื้อ การไม่ใช้ การไม่เงินเอา การไม่เอาเงินนั้นไปออกจากกระปุกมาใช้จ่าย มันจะทำยังไงล่ะ ถึงจะบังคับตัวเองได้ มันก็คงต้องพูดว่าวินัยอะค่ะ เราต้องสร้างวินัยในการออมเงินให้ได้ วิธีการก็คืออาจจะสร้างเป้าหมายระยะยาวสำหรับการเก็บออมเงินให้กับตัวเองว่าเราต้องการจะออมเงินนั้นไว้เพื่ออะไร เช่น ไว้เพื่อซื้อบ้าน ไว้เพื่อซื้อรถ ไว้เพื่อดูแลคนในครอบครัว ไว้เพื่อซื้อคอนโด และอื่นๆเยอะแยะค่ะ ก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการออมเงิน แล้วก็พยายามใช้เป้าหมายเนี้ยเตือนตัวเองว่าเราต้องออมเงินไปเพื่ออะไร หากเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับการเก็บออมเงิน ว่าเราต้องการจะออมเงินนั้นไปเพื่ออะไร แม้จะเป็นการออมเงินเพื่อการมีเงินสะสม เพื่ออนาคตที่มันสุขสบายในยามเกษียณ เหล่านี้ก็คือเป้าหมายที่ดีทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็พยายามใช้เป้าหมายเหล่านี้เป็นแรงผลักดัน แล้วก็เตือนตัวเองเวลาที่เราจะคิด เวลาที่เราคิดว่าเราจะแค่กระปุกออมเงินไปใช้ เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยการอดทน การอุตสาหะในการเก็บออมเงินนะคะ พอเรานึกถึงเป้าหมายเมื่อไหร่ ก็น่าจะสามารถเอาชนะใจตัวเองได้นะคะ พยายามนิดนึงนะคะ หัวข้อนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยากนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยลองทำ แต่ถ้าเราลองทำแล้วทำได้เนี่ย เราก็จะเกิดความภูมิใจนะคะ และเราก็สามารถทำตามเป้าหมายที่เราวางไว้ และยังสามารถออมเงินได้ตามจุดประสงค์ต่างๆด้วยนะคะ ได้หลายอย่างเลยนะคะ ข้อนี้ วิธีที่แปด ไม่ยึดติดกับแบรนด์เนมทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของใช้ต่างๆ ไม่จำเป็นต้องมีแบรนด์ก็ได้นะคะ ใช้อะไรก็ได้ที่มันคุ้มค่า คุณภาพดี ใช้งานได้นานๆ ดีกว่าเลือกของแพง เพื่อให้มันดูดี จะเห็นวิธีวิธีการนี้คือการเลือกสินค้าของใช้ที่มีคุณภาพ และความเหมาะสมกับคุณภาพและราคา โดยเน้นที่จุดประสงค์ของการนำไปใช้งานเป็นหลักนะคะ หากเราเป็นนักธุรกิจ ก็อาจจะเป็นการลงทุนเพื่อสั่งตัดชุดทำงานชุดเก่งสักสองชุดที่ดูดี หรือถ้าเราเพื่อออกไปหาลูกค้าเพื่อไปหาหุ้นส่วนเพื่อไปเข้าประชุมอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช่ อาจจะซื้อพวกชุดโปโลหรือเสื้อเชิ้ตที่มันดูดีแล้วสำหรับใส่ในวันธรรมดาราคาไม่แพง แบบนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ในการเลือกใช้ของที่มีคุณภาพแทนการใช้ของที่เป็นแบรนด์เนม เราได้ของดีมีคุณภาพ แล้วก็ไม่ติดแบรนด์ แถมยังได้เก็บออมเงินเพิ่มขึ้นนะคะ วิธีสุดท้ายนะคะ วิธีที่เก้า ลดค่าใช้จ่าย วิธีนี้จะเป็นการดูว่าแต่ละวันที่เราใช้งานใช้แต่ละวันที่มันผ่านไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการกินการใช้ กาแฟ ชา ขนม นมเนย ของขบเคี้ยวที่มันแก้ง่วงเหล่านี้ ถ้าเราซื้อบ่อยเกินไป ซื้อเป็นประจำ มันก็เปลืองเงินค่ะ อะไรที่เราสามารถลดได้ ก็ควรจะลดนะคะ ถือว่าเหมือนกับการลดน้ำหนักไปในตัวค่ะ การลดการซื้อชา ลดการซื้อกาแฟ แต่ที่เป็นแก้วๆอาจจะเปลี่ยนมาเป็นชาที่เป็นกล่อง กาแฟที่เราชงเองเป็นกล่อง หรือลดขนมขบเคี้ยวที่ทานเป็นประจำ วางแผนอาหารการกินของตัวเองสมัย หรือว่าอาจจะทำเองก็ได้นะคะ ทำอาหาร ทำกับข้าวทานเอง แบบนี้เราก็จะมีเงินเหลือจากการเก็บออมได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่าย แถมยังดูแลสุขภาพตัวเองด้วย นั่นก็คือการลดค่าใช้จ่ายจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะหลงลืมไปหรือพลั้งเผลอใช้บ่อยๆ ถ้าเราตัดออกไปได้ลดออกไปได้เนี่ยก็ได้ยอดเงินออมยอดโตพอสมควรเลยนะคะ นั่นก็คือ เก้า วิธีที่เรามาฝากกันนะคะว่าวิธีการออมเงินของคนที่เก็บเงินไม่เก่ง ลองออมใช้ดูนะคะคาดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเราบ้าง จริงๆแล้ว ทุกคนสามารถเก็บออมเงินได้ทุกคนเลยนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเพียงแค่เราต้องตั้งใจสร้างวินัยให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการออมเงิน การทำงาน วินัยเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ สำคัญกับทุกๆเรื่อง ถ้าเรามีวินัย เราสามารถใช้ประยุกต์ได้กับทุกเรื่องหมดเลยนะคะ ยิ่งการออมเงินเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนมาก เพียงแค่เราตั้งใจว่าจะเก็บเก็บเงินจริงจัง มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการออม แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็คอยย้ำเตือนให้เป็นไปตามเป้าหมาย เหมือนกับเรามี มีเข็มทิศในการนำทาง เราก็จะสามารถเก็บออมเงินได้ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการออมเงินนะคะ ขอบคุณค่ะ